เชื่อหรือไม่ว่ามีผู้คนทั่วโลกบังเอิญสะดุดกับสมบัติที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล และมันเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่คุณคิด แม้แต่การค้นพบที่ง่ายที่สุด เช่น การ์ดเบสบอลเก่า หรือเนยโบราณ หรือหนังสือการ์ตูนหายากที่พบในห้องใต้หลังคา สิ่งเหล่านี้สามารถทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนพวกเขาได้แจ็คพอตชิ้นโตในชีวิตเลยทีเดียว และนี่คือ 6 การค้นพบสมบัติล้ำค่าที่มาแบบโชคช่วย และก่อนจะไปรับชมกันนะครับ อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช่องว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยครับ 1. เฟอร์รารี่ที่ถูกฝัง ในปี 1978 เด็ก2คนค้นพบสิ่งที่มีค่ามาก นั่นคือรถสปอร์ตหรูอย่างเฟอร์รารี่ จากรายงานเมื่อ 4 ปีก่อน รถคันนี้คือรถที่ถูกขโมย เฟอร์รารี่คันนี้ถูกประมูลออกไปหลังจากที่ถูกจัดแสดง มันถูกซื้อโดยช่างหนุ่มที่เป็นเจ้าของร้านขายยานยนต์ในแคลิฟอร์เนีย ราคาจะอยู่ระหว่าง 5,000 ถึง 9,000 ดอลลาร์ 2. คุณกล้าลองชิมเนยอายุ 2,000 ปีหรือไม่ สิ่งที่ดูเหมือนเป็นมันฝรั่งขนาดใหญ่ จริงๆ แล้วมันคือเนยขนาด 22 ปอนด์ที่ค้นพบโดยแจ็คคอนเวย์ในไอซ์แลนด์ ลูกบอลเนยที่มีอายุมากกว่า 2,000 ปีในบึงโคลน ปรากฏว่าการค้นพบดังกล่าวไม่ใช่สิ่งผิดปกติสำหรับชาวไอริชและชาวสกอต เพราะสมัยก่อนสิ่งนี้คือเครื่องบูชาเทพเจ้า และด้วยอากาศที่หนาวเย็นในไอซ์แลนด์ทำให้มันยังคงสภาพมาจนถึงทุกวันนี้ 3. จี้ทองในศตวรรษที่ 15 เรายังคงเห็นคนที่เดินไปตามหาดทรายพร้อมเครื่องตรวจจับโลหะในมือ หวังว่าจะหาของมีค่า และเราคงคิดว่าทำไปทำไม จนกระทั่งเราอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับมารีฮานาบีจากสหราชอาณาจักร ซึ่งหลังจากการล่ากลุ่มทรัพย์ 7 ปี ในที่สุดเธอก็พบชิ้นส่วนทองคำ มันคือจี้ทองคำในศตวรรษที่ 15 พร้อมงานแกะสลักอย่างสวยงาม จี้ถูกวางประมูลไว้ด้วยราคาเริ่มต้นที่ 250,000 ปอนด์ 4. หนังสือการ์ตูนที่ราคาแพงกว่าบ้าน คู่รักคู่หนึ่งกำลังเก็บของในห้องใต้หลังคาเพื่อเตรียมย้ายออก เพราะบ้านกำลังถูกธนาคารยึด พวกเขาพบกล่องมากมาย และหนึ่งในนั้นคือหนังสือการ์ตูนที่ซื้อมาในตอนแรกเพียง 10 เซนต์ แต่ตอนนี้มันมีค่ามากกว่านั้นมาก เพราะมันคือหนังสือการ์ตูน Action Comics เล่มหนึ่งปี 1938 ตอนนี้มันมีค่ามากกว่าบ้านของพวกเขาเสียอีก เพราะซื้อขายกันในราคา 1.5 ล้านปอนด์เลยทีเดียว 5. การ์ดเบสบอล การ์ดเบสบอลปี 1869 ถือเป็นหนึ่งในการ์ดเบสบอลแรก มันถูกค้นพบโดยบังเอิญ โดยหญิงชราอายุ 72 ปี จากแคลิฟอร์เนีย ซึ่งแต่เดิมเธอลงขายใน eBay เพียงแค่ 10 ดอลลาร์เท่านั้น หลังจากผู้เข้าร่วมแสดงความสนใจผิดปกติ เธอถอนมันออกมา และในที่สุดก็ขายได้ในการประมูลมากกว่า 75,000 ดอลลาร์ 6. โอปอที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา นอกเหนือจากความสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อแล้ว โอปอนี้ยังใหญ่มากกว่าโอปอที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาถึง 10 เท่า มันมีน้ำหนัก 11 กิโลกรัม โดยมีมูลค่าโดยประมาณมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อมันถูกตัดและทำเป็นเครื่องประดับแล้ว มูลค่าจะสูงกว่านี้อีกมาก มันถูกค้นพบในเซาท์ออสเตรเลีย โอปอชนิดนี้เป็นที่รู้จักกันในนามโอปอเมทิก เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ